สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เรามาดูผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบหก ของเมื่อคืนนี้กันค่ะ เมื่อคืนนี้เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะฟูแล่มไป สาม ประตูต่อ สอง
โดยเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดยิงประตูขึ้นนำก่อนจากอีธานพินน็อกในนาทีที่ หก แต่ในนาทีที่ สามสิบเก้า ฟูแล่มตีเสมอจากมานอร์โซโลมอน ครึ่งหลังเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำจากจุดโทษของอีวานโทนี่ในนาทีที่ ห้าสิบสาม
และ
มาทิอัสเยนเซนในนาทีที่ แปดสิบห้า ส่วนฟูแล่มยิงประตูไล่มาในนาทีที่ เก้าสิบเก้า จากคาร์ลอสวินิซิอุส จบเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะฟูแล่มไป สาม ประตูต่อ สอง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ ที่หนึ่งก็ยังเป็นอาร์เซนอล แข่ง ยี่สิบหก นัดมี หกสิบสาม คะแนน ที่สอง แมนซิตี้ แข่ง ยี่สิบหก นัดมี ห้าสิบแปด คะแนน ที่สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน ที่สี่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ แข่ง ยี่สิบหก นัดมี สี่สิบห้า คะแนน ที่ห้า ลิเวอร์พูล แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบสอง คะแนน ที่หก นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบสี่ นัดมี สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่เจ็ด ฟูแล่ม แข่ง ยี่สิบหก นัดมี สามสิบเก้า คะแนน ที่แปด ไบรตัน แข่ง ยี่สิบสาม นัดมี สามสิบแปด คะแนน ที่เก้า เบรนท์ฟอร์ด แข่ง ยี่สิบสี่ นัดมี สามสิบแปด คะแนน ที่สิบ เชลซี แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สามสิบสี่ คะแนน ที่สิบเอ็ด แอสตันวิลล่า แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สามสิบสี่ คะแนน ที่สิบสอง คริสตัลพาเลซ แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบสาม วูฟแฮมตัน แข่ง ยี่สิบหก นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สิบสี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์ แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี ยี่สิบหก คะแนน ที่สิบห้า เลสเตอร์ซิตี้ แข่ง ยี่สิบห้า นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน
ที่สิบหก เวสต์แฮมยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบสาม คะแนน ที่สิบเจ็ด ลีดยูไนเต็ด แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบสอง คะแนน ที่สิบแปด เอเวอร์ตัน แข่ง ยี่สิบหก นัด มี ยี่สิบสอง คะแนน ที่สิบเก้า เซาท์แฮมป์ตัน แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และลำดับสุดท้าย บอร์นมัธ แข่ง ยี่สิบห้า นัด มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นัดที่ ยี่สิบหก ของเมื่อคืนนี้ค่ะ พร้อมสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อัปเดตล่าสุดค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ